ในส่วนของบางอย่างเนี่ยเราสามารถทำล่วงหน้าได้เลยนะฉะนั้นเนี่ย schedule ก็คือ นะครับเราก็ เหมือนว่าแค่เป็น concept design อาจจะไม่ได้มี shape ที่แน่นอน เราก็เอา requirement ต่างๆเนี่ยนะครับ คัดเลือกซัพพลายเออร์ล่วงหน้าได้เลย นะครับจนถึงขั้นตอนนี้ อย่างกรณีส่วนเราเราใช้เวลาประมาณหนึ่งปีในการคัดเลือกซัพพลายเออร์เพราะ part มันก็เยอะ ครับ หลังจากเลือกพอคัดเลือกซัพพลายเออร์ได้เสร็จเนี่ย คือน้องๆต้องเข้าใจว่า บริษัท รถยนต์เนี่ยรวมถึงอีซูซุเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตรถยนต์ก็จริงนะครับแต่เราไม่ได้ทำชิ้นงานเอง เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะซื้อชิ้นงานจากข้างนอกนะครับ เป็นส่วนน้อยที่เราจะทำชิ้นงานของเราเองนะครับ แต่เราก็จะมีกลุ่มบริษัท อย่างยกตัวอย่างกลุ่มบริษัทอีซูซุเราก็อาจจะให้เขา ปั๊มชิ้นงานให้หรือว่าฉีดพลาสติกให้อะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่บริษัทรถยนต์อื่นๆก็เป็นอย่างนี้ จะออกแบบนะครับแล้วก็ให้แต่แต่ละบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ มาร่วมการออกแบบกันนะครับแล้วก็ให้เขาผลิตชิ้นงานให้นะครับ ในกรณีนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า อีซูซุจะเป็นคนออกแบบอย่างเดียวบางที เราก็ต้องร่วมมือกับทางซัพพลายเออร์อย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างเบาะเงี้ยนั่ง อีซูซุเราก็แค่ให้ requirement หรือความต้องการว่าเราต้องการเบาะ shape ประมาณนี้นะครับ สไลด์ ขึ้นสไลด์ลงได้ทีละสิบมิลสมมติปรับ recliner กี่องศานะครับรับ load ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้ requirement ลักษณะนี้ไป นะครับ ผู้ผลิตเบาะก็เป็นซัพพลายเออร์เขาก็จะมีความเชี่ยวชาญแล้วนะครับเขาเอา requirement ไปนะครับ แล้วก็ไปร่วมกันออกแบบ ครับลักษณะ บริษัทรถยนต์ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือร่วมกันออกแบบไม่ใช่เราออกแบบของเราเองนะเพราะเราก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญพวกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีเรื่องของ เอาโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาช่วยว่าต้องออกแบบชิ้นงานยังไงนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นงานหล่อเป็นเราไม่รู้ไม่แน่ใจรู้จักหรือเปล่านะงานหล่อ นะครับอันนี้ก็เท พวก ตัวนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นอลูมิเนียมหรือเหล็กนะก็เทลงไปมันก็ไหลไปตามแม่พิมพ์เนี่ยอย่างกรณีนี้ก็ พลาสพลาสติกนะเราก็ simulate ว่า เราจะให้น้ำพลาสติกมันเข้าตรงไหนของชิ้นงานอะไรเงี้ยเพื่อให้การไหลมันดีแล้วก็ชิ้นงานออกมามันสวยมันดีอะไรเงี้ย ก็ต้องมีการออกแบบ นะครับ ตรงนี้เนี่ย ซัพพลายเออร์ส่วนใหญ่ก็จะใช้ เวลาในการออกแบบอยู่ประมาณสักสาม quarter ก็เกือบปีนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องของเตรียมการผลิตละนะครับซัพพลายเออร์ นะครับเขาก็ต้องมีการ เตรียมการผลิตในการทำแม่พิมพ์นะครับออกแบบแม่พิมพ์ แม่พิมพ์แล้วก็ต้องมี jig ด้วยนะครับออกแบบ jig หรือเครื่องมือจับ ออกแบบเรื่องของลายการผลิตนะครับว่าจะต้องมีลายการผลิตยังไง เครื่องประกอบอะไรต่างๆนะครับก็ต้องมีการเตรียมการ ก็ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งปี ไอ้ที่เราเห็นที่เขากำลังปั๊มปั๊มอย่างนี้ก็คือแม่พิมพ์เรียง สามารถปั๊มชิ้นงานออกมานะครับได้ อันนี้ของเมื่อกี้ทางฝั่งซัพพลายเออร์ใช่ไหมครับอันนี้ทางฝั่ง อี ซู เรา ก็เหมือนกันเราก็ต้องเตรียมว่า เครื่องไม้เครื่องมือ โรงงานลายประกอบลายพ่นสี มีทั้งหุ่นยนต์มาช่วยอะไรเงี้ยนะเราก็ต้องมีการเตรียมการด้วย นะครับ conveyor อะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องมีการเตรียมการอีกประมาณปีครึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีการเรียก มีการสั่งซื้อชิ้นส่วนจากทางซัพพลายเออร์มาทดลองประกอบ ดูว่าที่เราออกแบบไปนั้นเนี่ย เวลา ซื้อชิ้นส่วนเข้ามาประกอบแล้วเนี่ยแล้วมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ บางสมมติ อย่างเมาส์เนี่ย บริษัทนี้บริษัทหนึ่ง ฐานเมาส์อีกบริษัทหนึ่งสายไฟอีกบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ย เวลาเขาทำชิ้นงานเขาทำได้ตาม drawing แต่ว่าเวลาพอมาประกอบไอ้ตัวนี้ติดค่าบวกไอ้ตัวนี้ติดค่าลบมาประกอบกันมีปัญหา นะครับวิ่งวิ่งไปมีเสียงอะไรเงี้ยก็ต้องมาแก้กันนะครับ หรือ บางที engineering ออกแบบมาดีมากเลย แต่ว่าในลายประกอบประกอบยากมาก ในลายบอกไม่เอาก็ต้องไปแก้ให้เขาต้องให้เขาประกอบง่ายด้วยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะครับก็ต้องมีการ ถ่ายเอานะครับหรือทดลองประกอบนะครับ อย่าง อี โซ เนี่ยเรามีการทดลองประกอบสองครั้งนะครับก็คือหลังจาก design fix supplier ทำแม่พิมพ์เสร็จทำชิ้นงานมาส่งเราก็เรียกชิ้นงานลองประกอบดูครั้งที่หนึ่งโอเคไหมถ้ายังไม่โอเคตรงไหนต้องแก้นะครับก็ engineering ก็จะแก้แบบนะครับ maker ก็ไปแก้ part มา ส่งมาลองครั้งที่สอง โอเคไหม นะครับ ตามหลักมันต้องโอเคละเพราะมันจะผลิตแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ย อย่าง อี ซู เราเราก็จะต้องมีการเรียก ชิ้นงานมาประกอบเป็นแบบหลอดละ คราวนี้จะเริ่มเราเราเตรียมจะผลิต mass ละ เราผลิตประมาณ นาทีละคัน ใช่ไหมฮะ ไอช่วงเนี้ยขั้นตอนนี้เราก็ต้อง เรียก part มาเยอะๆ ทดลองว่าคราวนี้เราจะ run แบบ mass แล้วนะ เออติดปัญหาอะไรไหม เรื่อง Facility เรื่องการประกอบเรื่องอะไรหลายอย่าง เป็นการยืนยันอีกอีกครั้งหนึ่งว่าเราสามารถผลิตแบบ ปริมาณมากๆ แบบไม่มีโดยไม่มีปัญหาใดๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะผลิตการผลิต รถเป็นแบบ mass production หรือผลิตทีละมากๆ เมื่อสักครู่นี้ที่พี่บอกไปแล้ว ครับ เราสังเกตนะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย ใช้เวลา สี่ ปี ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด เราจะออกแบบรถสักหนึ่งคันเนี่ย เราต้องมองไปอนาคตข้างหน้าว่าไอ้สี่ปีข้างหน้าเนี่ย เทรนมันเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นเราต้องตามเทรนให้ทันนะครับ เราฉะนั้นเราก็ต้องออกแบบมาให้แข่งกับทาง คู่แข่งในตลาด นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนคร่าวๆอันนี้พี่ก็ทำมา ให้เข้าใจง่ายๆนะ แต่ตัวนี้อันนี้ก็คือยังไม่เข้าเรื่องจัดซื้อเลยนะ ของเรามีพี่ให้เวลาเราประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ครับ มีคำถามไหม
อืม ยังไม่มีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราถามตรงจัดซื้อแล้วกัน
ครับ